ชาดกชาติที่ร้อยเก้าสิบเก้า อลินกิตตชาดก ช้างกัลยาณมิตร ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ขวัญตาศรีวงษาเป็นผู้ลำผู้ล่อ ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า เฮาต้องฮู้จักบุญคุณของตน พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าการรู้คุณของตอบแทนแทนคุณ เป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ย ละน้อ ละคนเอ่ยคน คนกับสร้างแต่นมนานสมัยก่อน สร้างป่าอยู่ในดอนเอามาเป็นนอมิงบานเอ้ยมงคลใด ดังประสงค์ โบราณเอ้ย โอ้ยนา แล้วมาสิขอเก้าเรื่องอลินจิตตสาดกสร้างกัลยาณมิตรให้จื้อจำเนาะเอาไว้ เมืองพาราณสีกวางนครหลวงเข้าก่อน พญาพมทัตเจ้า เนาะเป็นเจ้านั่งกองพ่อที่สัตว์ของพี่น้องนครใหญ่กรุงศรี บอนนั้นมีประชาชนมากมายเนาะหลายท่านส่วนหนึ่งเป็นนนบ้านจากสารพวกไม้ไผ่ทำหมูของเครื่องใส่เนาะจนได้มั่งมีส่วนหนึ่งเป็นสั่งไม้หรือบอกว่าเฮือนขาย ซุ่มนี่มีหลายคนผู้มั่งมีดีใด เขานั้นมีโตสร้างหัสในนั่นโตหนึ่งโอ้ยนอเฮ็ดอีหยังก็ซอยได้ โตสร้างจังแม่นคุณเสือเสียงดังสะท้านจนไปหอดนครหลวงพญาหาเงินทองดอกไทยทอนมาเสือแม่ลาสิโกยเงินให้ปันใดกะบ่ยางบุญคุณของสร้างใหม่ จนสร้างจือบ่ลืมเอาเงินใส่สู่ข้างห่วงแน่ทางทางจนว่าทางสองทางกึ่ง กันหามใดพระราชาเอาให้เป็นสหายตนเสียวเอาสร้างเป็นเสียวแก้วให้ของตุ่มอยู่นครพญาสร้างกะบ่ฮ้อนเย็นซุ่มสบายสุขพระราชากะเศร้าทุกข์ขอบคองนครกวงต่อมาราชาเจ้าสุขาไลหายห่างพระโอรสเกิดขึ้นบดุลสาต่อมาพระราชาจากแล้วมันมีเรื่องหลวงหลายในนครของเฮา บ่ข่าวถึงพญาสร้างเมืองหนึ่งมาเร็วสู่สงครามสิงญาติกะบ่ได้ เข้าสร้างสหายแก้วทันพญาพาเทวีนอฟ้าได้พระราชกุมารโอรสเดินมาหากาบพญาสารสร้างพระราชาเคียงข้างสหายแพงสร้างใหญ่กะบ่มีผู้ใดนำให้เขาการสร้างกะอกสถานคิดฮอดแต่องค์สหายตายบ่มีมาเห็นข่าวถึงสหายสร้างนาเคนน้องน้องน้ำไหลออกมา เป็นยาว ยาว โอ้ยนอพ่อแต่หูข่าวลายหลายเรื่องมันต่อกันต่อมาโอรสนั้นได้เป็นแห่งองค์กษัตริย์ทำนิทานเขียนสอนบอกหมู่เฮาเอาไว้แม่นจังใดก็ควรหูบุญคุณนั่นไว้ก่อน สัปปริตผู้มีอานิทังกตัญญูตากตะเวทีตาอันบุญคุณควรแก่หู ให้จำไว้ แน่สู่คน ให้จำไว้ แน่สู่คน ผู้ฟังเอ้ย โอ้ย โอ้ย นา
ต้น พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการรู้คุณของตอบแทนแทนคุณ เป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี